ท่านผู้ชมครับเทคโนโลยีของเครื่องปรับอากาศในบ้านของเรามีอยู่หลายรูปแบบ ซึ่งล้วนแต่เน้นการประหยัดไฟฟ้าแต่เครื่องปรับอากาศที่ผมจะพาไปดูวันนี้เป็นยิ่งกว่ารุ่นประหยัดไฟฟ้าอีก คือแทบจะไม่ต้องใช้ไฟเลย ตามไปดูกันที่มหาลัยนเรศวรพิษณุโลกครับ
อ่ะอ่ะอ่ะท่านผู้ชมอย่าเพิ่งเข้าใจผิดไปนะครับ ว่าเดี๋ยวนี้มหาวิทยาลัยเขาทำเครื่องปรับอากาศออกมาจำหน่ายกันด้วยเหรอ ไม่ใช่อย่างนั้นครับ แต่เขาคิดค้นและวิจัยในเรื่องระบบปรับอากาศที่มาจากพลังงานแสงอาทิตย์ แทนที่จะใช้ไฟฟ้าอย่างทั่วๆไป
หลักการง่ายๆก็คือ เราผลิตน้ำร้อนนะครับผมจากแสงอาทิตย์นะฮะแล้วจ่ายให้กับเครื่องทำความเย็นนะฮะเราเรียกว่าเครื่อง chiller นะครับผมไอ้เจ้าเครื่องทำความเย็นนี่นะครับผมก็จะมีความสามารถในการนำดึงความร้อนจากแสงอาทิตย์ตรงนั้นมานะฮะทำให้เกิด กระบวนการทาง ทางเคมีนะครับแล้วก็ทำให้เราสามารถผลิตน้ำเย็นได้ออกมานะครับผมน้ำเย็นที่ได้เนี่ยเราสามารถเอาไปจ่ายในระบบปรับอากาศนะครับผมก็เป็นหลักการเดียวกันกับที่ใช้อยู่ในสนามบินสุวรรณภูมินะฮะเพียงแต่ว่าที่สุวรรณภูมิเนี่ยเขาไม่ได้ใช้ แสงอาทิตย์ในการทำความร้อนนะฮะก็ใช้ความร้อนจากแหล่งอื่นๆแต่ว่าในเทคนิคการทำความเย็นก็เป็นหลักการเดียวกัน
ใช้ได้ไม่ได้แค่ไหน อาจารย์นิพนธ์ก็บอกว่าภายในห้องทำงานของอาจารย์เองก็ได้ความเย็นจากแสงอาทิตย์ล้วนๆ โดยไม่ต้องพึ่งไฟฟ้าจากภายนอกเลย ยกเว้นวันที่ฝนตกจึงจะใช้ไฟสำรองจากแบตเตอรี่ และถ้าไฟหมด หมดไฟจริงๆ ถึงจะใช้ไฟฟ้าจากสายส่งภายนอก นอกจากนี้อาคารสำนักงานแห่งนี้ก็ใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ในการผลิตความเย็นได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็สร้างความมั่นใจให้กับคนที่มาเรียนรู้ดูงานว่าพลังงานทดแทนอย่างแสงอาทิตย์นั้นนำมาใช้งานได้จริงอย่างแน่นอน และไม่ใช่แค่นำมาใช้ในการทำความเย็นเท่านั้นนะครับ วิทยาลัยพลังงานทดแทนแห่งนี้ยังมีการพัฒนาเทคโนโลยีด้านแสงอาทิตย์อยู่มากมายทั้งการนำไปใช้งานในชุมชนในรูปการอบแห้งผลิตภัณฑ์หรือแม้แต่การนำไปผลิตเป็นไฟฟ้าขายคืนให้กับการไฟฟ้าอีกด้วย
ปัจจุบันวิทยาลัยก็ได้ทำวิจัยในเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีการผลิตไฟฟ้าจากรางพาราโบลิกนะครับผมก็เทคโนโลยีตัวนี้นะครับผมจะใช้การรวมแสงนะครับโดยใช้รางพาราโบลิกนะครับผมรวมแสงเพื่อให้ได้อุณหภูมิสูงตั้งแต่ สองร้อยถึงสี่ร้อย องศาขึ้นไปนะฮะหลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะผลิตเป็น steam ได้นะครับเมื่อเราได้ steam แล้วก็สามารถใช้ในการขับเคลื่อนกังหันได้นะครับผมเหมือนโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนทั่วๆไปนะครับตัวนี้เองก็ในอนาคตผมก็เชื่อว่าน่าจะเป็นอีกเทคโนโลยีหนึ่งที่จะช่วย ประเทศในเรื่องของการ ผลิตไฟฟ้านะครับจากแหล่งพลังงานธรรมชาตินะครับผม
นี่แหละครับ ประโยชน์ของพลังงานธรรมชาติอย่างแสงอาทิตย์ แหล่งพลังงานฟรีๆที่มีอยู่มากมาย ทั่วทุกพื้นที่ในบ้านเรา ยิ่งดึงมาใช้ได้มากเท่าไหร่ ก็ยิ่งช่วยทดแทนพลังงานหลักอย่างฟอสซิลได้มากเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม
หากมีการพัฒนาเทคโนโลยีเครื่องปรับอากาศที่ใช้พลังงานทางเลือกได้ ก็จะช่วยให้ประเทศของเราลดการนำเข้าน้ำมัน ประหยัดเงินตรา แล้วก็ประหยัดพลังงานได้อีกด้วยครับ
สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน